เอามาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ จารย์ชูขุดหลุมขนมครกเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้จะปีนขึ้นข้างบนแล้วครับ จะขึ้นไหวไหมเอามาดูกันครับ จะขึ้นยังไงไหวเอา ฮึบ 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 โอ้ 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 รถไม่แรงนี่ขึ้นไม่ได้แน่นอนเลยครับ เอาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ขึ้นมาเกลี่ยหน้าดินข้างบนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเจ้าสมพงษ์ครับ ควบคุม control โดย จารย์โอ ขี้ใจน้อย หรือว่าจารย์โอขี้น้อยใจครับเอาแล้วลูกพี่ผม ดูสิ เขาอุตส่าห์ปลูกหญ้าแฝกอย่างดีไหม ดินมาทับหญ้าแฝกเขาหมดแล้ว โอ้ยตายเลย ตายตายตาย ดูฝีมือเขา แม่ไม่ธรรมดา นี่ สวยงามไหมล่ะ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวยเลยสวยเลย จารย์ชูน่าจะจอดกินข้าวหรือเปล่านะ หยุดเลยครับ จอดพักเที่ยง พักเที่ยงก่อนพักเที่ยงก่อน เดี๋ยวมาลุยกันต่อ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะจบครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับ ดูการแต่ง slope ข้างหน่อย โอ้ผ่านเลยพี่เอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอา อ่านเกมก่อนไปยังไงต่อ เอายังไงวะ เอาไงดีวะ เดี๋ยว งงเอาไปแล้วครับ ทำตรงไหนต่อนอกบันนี้ ฮะ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน พักเที่ยงครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จมาลุยต่อ จอดนั่นแหละ จอดนั่นแหละ เดินไปไหนนะ ตั้งกี่เนี่ย อัดจาระบีเนี่ย เออ ดับเครื่องเลยเด้อ ดับเครื่อง เนี่ย พี่กินข้าวเสร็จพี่มาโยนตัวนี้ ไปนู่น เดี๋ยวสั่งงานก่อน ตรงนี้ดินไม่พอครับ ดินขาด น่าจะโยนมาใส่นี่ ไม่เยอะหรอก ประมาณ 10 รถก็เต็มแล้ว 10 รถ 10 รถ หนึ่งรถใส่ประมาณ 8 ตัก 10 รถก็ 80 ตัก 80 ตักก็เต็มแล้วนี่ ตรงนี้ เนี่ย ยืนตรงนี้แหละ แล้วก็เอาตรงนี้เลยนี่ นี่แหละ ดึงนี่มา นี่ไว้ทางเดินกลับไป ค่อยโยนตัวนั้นมาใส่ตัวนี้คืนนะ
ถุงผ้าตัวนู้นเหมือนตัวเดิม
นั่นแหละ เดี๋ยวเกลียวนั้นลงมาก็โอเคแล้ว เสมอ อันนี้ได้แล้ว สวยแล้ว อันนี้
ตั้งนี่แหละ
ฮะ นี่ไม่ต้องไปยุ่งมันหรอก อันนี้ได้แล้ว เอาแค่นั้นแหละ
มันก็จะเสมอกันด้วย
ถ้าฝนไม่ตก เอาหกล้อมาทอย คราวเดียว แป๊บเดียวเลย ฝนชอบแกล้งเรา มีจาระบีเลยล่ะในรถอ่ะ กินข้าวเสร็จอัดจาระบีด้วยเด้อ
อะไรนะ
กินข้าวเสร็จอัดจาระบีด้วย เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของแปลงคุณพี่ลาวัลย์เขาลุยเลย เขาลุยปลูกหญ้าแฝกเลยอะ ดูอะ โอ้ เสียงเงียบดีแท้ นี่น้ำแตกน้ำแตก สวยเลยอะแปลงนี้สวยที่สุดแล้ว ในบรรดาที่ขุดมาครับ ที่สวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้ำมันอุดมสมบูรณ์ ถ้าขุดแล้วไม่มีน้ำผมว่ามันดูไปมันไม่เหมือนไม่มีประโยชน์เลย แต่ลูกนี้ดีครับ โชคดีมากเลย น้ำออกดีมาก แล้วก็ปลูกหญ้าเฟกข้างๆสำหรับแปลงนี้ครับ มีสำหรับแปลงนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่เป็นร้อยร้อยล้านตัวครับ <laughs> ไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตอะไรครับ อยู่อาศัยอยู่ในแปลงนี้เป็นร้อยร้อยล้านตัว
ครับผม
มันมีอะไรบ้างพี่
สัตว์หน้าดินครับสัตว์หน้าดิน
สัตว์หน้าดิน
ใช่ใช่
มันเป็นยังไง
อ๋อสัตว์หน้าดินเนี่ยแหละครับก็คือเนี่ยเรากำลังสร้างบ้านให้เขาอยู่ครับ
อ๋อที่ยืนยืนนี่ใช่สัตว์หน้าดินไหม
ไม่ใช่ อันนี้สัตว์ผิวดิน
นี่สัตว์บนดิน
แต่อย่างเราในสัตว์ผิวดิน
<laughs> สัตว์ผิวดิน
ใช่ใช่
<laughs>
นั่นแหละครับ
ส่วนผมยังไม่มีเหยี่ยวหรือไม่มีอินทรีนะ
เออ
<laughs>
สวนนี้ยังไม่มีเลยต้องปลูกต้นไม้แล้ว
ใช่ต้องปลูกต้นไม้เพื่อให้มีเหยี่ยวมาเกาะครับ
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นปราการของเขาแล้วเขาจะลงมาโฉบสวยงามก็ดูแล้วเพลินนะครับ
หญ้าแฝกนี่ปลูกเพื่ออะไรครับ ประโยชน์มัน
ป้องกันการชะล้างหน้าดินช่วยให้ยึด
อู้มันจะชะล้างอยู่บ่อดินเนี่ย
ติด
ดินนี้ผมว่ามันไม่พังหรอก
ไม่ป้องกันดินสไลด์อ่ะ
ป้องกันการดินพัง
ป้องกันดินพัง เวลาดินสไลด์มาจากข้างบนอันนี้ก็เป็นแนวกั้น เป็นกันชนอ่ะ
อ๋อ ไอ้ข้างบนนี่เราจะปลูกอะไรบ้างพี่ ข้างๆเอาเป็นกล้วยบ่
หลายๆอย่างเลยครับ
ถ้าปลูกกล้วยได้สวยนะ
ลงกล้วยลงต้นไม้ยืนต้น
แน่นอนอยู่แล้วต้องมีกล้วยครับเพราะว่าต้องเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์กล้วยต้องเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง
อืม อืม กล้วยมะละกอเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
กล้วยมะละกอขนุนพวก
นั่นน่ะ
แล้วก็ ไม้ป่า
ครับ
อืม
ก็จะลงพวกสักพวกยางนา พวกมะค่า
อย่างโอ้โหเกือบเต็มแล้วดินี่ เยอะกว่าเมื่อวานเยอะอยู่ อีก2 วัน 3 วันน่าจะเต็มมั้งเนาะพี่
น่าจะเต็มเลยเพราะระดับน้ำมันอยู่ที่ 2 เมตรอ่ะ
ประมาณยังใกล้แค่มันใกล้คอแล้วก็
น่าจะเต็ม
ใช่อยู่เกือบขอบนี่เลยแหละครับระดับของเขาครับเพราะว่าตาน้ำอยู่เกือบขอบนี่เลย
อืม
ไม่ได้มาตรอง
ยังไหลออกมาเรื่อยๆ
พี่ไปชี้ผมดูหน่อยว่าตาน้ำมันเป็นยังไง
มันจะอยู่ต่ำกว่าคิ้วน้ำนิดนึงครับ
ไปชี้ผมดูก่อน ไหนมันอยู่ตรงไหน เอาปากกานั่นแหละไปชี้ผมดูหน่อยดิ เออ
ลองหาคิ้วเขาก่อนแล้วถ้าเราจะอยากจะเห็นตาน้ำคือเราต้องหาคิ้วเขาให้เจอก่อนแล้วตาน้ำจะอยู่ต่ำกว่าคิ้วน้ำนิดนึง
ตรมือเตี้ยน ไปตรอง
อ๋อ
ครับ
นี่ พ่อหนึ่งสไตล์ว่า ต้องหาคิ้วให้เจอก่อนนะครับ
ร้านหมูเจี๊ยบเรียกแบบหมูคุยแบบ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย ข้อหนึ่ง
พันธมิตรบ่
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวยเลยด้วยนี่ปลูก เกิดแน่นอนเลยหญ้าแฝกนี่
เกิดครับปลูกง่าย
มันเกิดง่ายใช่ไหม
มันก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าไม่ได้ปลูกมันก็ไม่เกิดนะครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่บางที่ไม่ปลูกมันจะเกิดเลย มันเกิดเอง
แต่อันนี้ต้องปลูก ต้องปลูกคือเป็นการจัดระเบียบครับเป็นการจัดระเบียบยาแฝกถ้าไม่งั้นมันก็สเปะสปะใช่ไหมมันก็จะไม่สวย
พี่ว่าตรงนี้มันปลูกพวกคะน้าพวกอะไรได้เหรอเนี่ย
ใช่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 
ปลูกได้ใช่ไหม
ได้ครับถูกต้องเลย
อ๋อ
ที่เราออกแบบมาก็คืออย่างนี้นะครับเนี่ยในช่วงที่แบบน้ำท่วมไม่ถึงเนี่ยเราก็เอาพวก
เราก็เอา
ผักบุ้งจีนเอา
ผักบุ้งไปปลูกข้างล่าง
ใช่ครับ
อ๋อ
บุ้งจีนเลยคะน้าเลยกวางตุ้งเลย
แล้วมีคนถามว่า บันไดลิงมันเป็นยังไงครับ บันไดลิง
อันนั้น เราก็คิดเผื่อลิงก็คือเราปลูกต้นไม้เนาะเราปลูกต้นไม้ พอเราปลูกต้นไม้ปุ๊บเราอาจจะมีสัตว์ป่าประเภทพวกลิงมาเล่นนะ
อ๋อมีลิงมาเล่นด้วย
ใช่เผื่อพลัดตก
แสดงว่าต้องเอาลิงมาปล่อยตรงนี้ด้วย ใช่ไหม
ไม่ถ้าป่าเขาอุดมสมบูรณ์เขาไม่อยู่เอง หยอกหยอกหยอก โบราณเขามาเรียกครับก็เลยเรียก เราคิดเผื่อลิงตกน้ำ เราก็เลยทำบันไดลิง
ไม่ใช่บันไดคนนะครับบันไดลิงครับพี่น้อง
ได้ฮะ อันนี้เป็น safety first ครับเราทำอะไรเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
บ่อลูกนี้สวยเนาะ
สวยสวย
สวยมากเลย
ภูมิใจเลยเห็นไหมเดี๋ยวเสียตินภูมิใจเลยเห็นไหม
สวยจริงผมบอกเลยว่าสวยมากเลย
ใช่ใช่ใช่ ไม่
คือบ่อนี้มันขุดแล้วเห็นน้ำไง
ไม่ ครับ
ที่ว่ามันดีมันสวยอ่ะ
ครับ
ถ้าตรงไหนขุดไปแล้วมันแห้งเก่นๆไม่มีน้ำอ่ะ
ใช่ มันก็ทำให้
มัน
ใจไม่ฟู
ทำให้คนขุดก็
นะ
มันเสร็จไปมันดูไม่สวยอ่ะ
ใช่ครับ นั่นแหละสวยงามเลย
ถ้าตรงไหนที่ขุดแล้วน้ำไม่ออกก็จ้างรถน้ำไปเอาน้ำไปเทได้นะครับ
มาเติม เอาน้ำมาเติม เรามีบริการใช่ไหมครับ
ตรงนี้ไม่ต้องเจาะบาดาลใช้แผงโซลาร์เซลล์เลยเนาะ
ครับใช่ สวยงามแล้วอันนี้ครับ
กินข้าว นี้เราจะกินข้าวเที่ยงกัน ไปดูที่ทีมงานได้อะไรกิน <coughs> ดินนี้ถ้าเจอแดดนี่แข็งเลยแล้ว
แล้วอาจารย์โหทำไมไม่ขับคันนี้อ่ะ
เดินนี่ เจ็บขาเลย
มันไม่มีไหนอะไม่มีล้อไปไม่ได้
เอารถไฟฟ้าก็อย่างนี้แหละระบบไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวนี้
ไฟเขาไม่จ่ายตังค์ไงเลยตัดไฟ
ไปได้ตลอดจริงเหรอ
อู้ กับข้าว
ผัดมะเขือ
ผัดมะเขือต้องใส่แตงถึงจะอร่อย
มาพี่หนึ่งมา ไปพี่กินข้าวด้วยกันมา กับข้าวเยอะเลยนี่ ขอบคุณเจ้าภาพมากครับ
ตังหรอก
เจ้าภาพจงเจริญครับ
ยังคิด
พี่หนึ่งมา
ครับผมขอบคุณครับไปแล้วยังไงสรุปเลยปะเนี่ยของเสียยังไงต่อจากนี้หลังจากกินข้าวเสร็จ
ฮะ
หลังจากกินข้าวเสร็จยังไงต่อมีแผนยังไงต่อก็คือเก็บอันนี้ให้เสร็จแล้ว
ก็เสร็จอันนี้ ก็รอ แบบตัวนี้
เราจะย้ายไปนู่นเราจะย้ายไปนู่นเลยไหม
รอแบบก่อน
เอาแบบก่อน
ครับ
หรือว่าจะนอนอยู่นู่น
นั่นแหละสิ
เฮ้ยทำงานชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ไหนไปดูแล้ววะ ไปดูยัง
ยังไม่พี่
ไปดูอะ ของใคร ตรงเนี้ย ไปบอกเจ้าของเขาหน่อยเด้อ พาไปดูก่อน
งานชั่วโมงแค่นี้ให้จานโอสุดยอดแล้ว
อืม
อะไร
ฮะ
ก็งานชั่วโมงไงพี่ ให้พี่โอทำงานชั่วโมง
ไหนหนูเมื่อคืนทำอะไรกิน
ยาก
อู้
ทำอะไรไงที่อยู่
ยางเลยนะ
เนี่ยงานชั่วโมงตรงนี้
ทำอะไร
ขุดลอกสระ เอาปลาไหล
ขุดสระเก่าพี่
พี่ไปขุดได้กิน
เป็นไหม
มีไอ้นั่นด้วยสมเมาอ่ะสมเมาไอ้นั่นมันอยู่ในนั่นแหละ ปลาไหล
โทรศัพท์เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คุยธุระแป๊บหนึ่ง
วันนี้เด็กน้อยไม่ได้ไปเรียน ก้อน
กินข้าวด้วยกันเด้อทุกท่าน
เสิร์ชอากอน
สวัสดีครับ